ห้าสี่สามสองหนึ่งไลฟ์ อ้าวเอาอีกแล้ววันนี้ โอ้โหเต็มหน้าเลยว่ะ ก็ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาไลฟ์อีกแล้ว Damn บิ๊ก ผมชอบไปกินบิ๊กโคลาแล้วก็เอสโคลาชอบกินหมดแหละ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ ใจกลางกรุงเทพนะครับสวนสาธารณะแห่งหนึ่งอุ้ย พูดไทยแบบ คลาบควบไม่ได้ควบกับ say hi Hi baby Hi วิชุดา ลูกหลากก่อนลูกหลากเนี่ย ได้โคกเราไป วันนี้มากับอันนี้นะครับช็อต เอ่อ topic ของผมคือ หัวเรื่องของผมมา ก็คือฟลุ๊คใส่หมวก ป้าฐานหน้าสู้แดด วันนี้อะผม เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยววางขวดได้เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์แล้วกราบเลยเนี่ย ขอบพระคุณค่ะ ที่ส่ง ไอศกรีมให้ โห วันนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะ อยากจะไลฟ์ให้ถึงสามสิบนาทีให้ได้ ผมต้องการสามสิบนาทีของวันนี้ สวัสดีครับทุกคนครับที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กด หัวใจให้นะครับ หัวใจ โอ้ อันนี้ผมจะแบบค่อยๆหมุนให้ดูนะโอ้แบบ เฮ้ยเหมือนอยู่ลอสแองเจลิสแล้วอะแบบจนมะพร้าวอะ เนี่ย คล้ายคล้ายอยู่แบบลอสแองลอสแองเจลิส I went to America uh, when I was จากอายุเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้ว โอ้ ขอบคุณนะครับหัวใจฮะ ขอบคุณหัวใจครับ เนี่ยผมจะเดินทะลุไปให้ไอเจอไอ้น้ำพุเนี่ย เมื่อวานมาไม่ไม่ถึง ว้าว เดี๋ยวค่อยๆแบบวิวให้ดูนะฮะสามร้อยหกสิบองศานะครับ Yes, thank you bro, thank you my friends. ไอ้เสียนนท์เข้ามาอีกแล้วว่า เสียนนท์ฝากช่อง YouTube หน่อยวู้ส่ง คิว อาร์ code ให้อีกแล้วอะ ฝากช่อง YouTube หน่อยเด้อ ได้ยินป่ะเสียนนท์เจอกันใช่ป่ะ เจอกันจริงหรือเปล่า <laughs> กลับบ้านจริงหรือเปล่าเมื่อบ้านเฮาน่ะ กลับบ้านเฮาอะ ป้าดโอ้สายเปย์แท้เสียนนท์นี่เนาะเปย์ทั้งหอยเปย์ทั้งไอไอติมเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับนนท์ เอฟ ซี กับพัน โอ้ยไข่วะนั่นน่ะ ไอ้นั่นไข่ ตอเลสน่ะ ตอเลสก็หาพ่วงพูดไป เฮ้ย เนี่ยอยากมี moment นะมาขี่เป็ดเนี่ย เดี๋ยวจะพาน้องไปดูเป็ดย่อย่อ I'm sorry I'm really sorry กลัวกลัวกล้องไปโดนไปไปโดนไปโดนเขา เสียนวลแชร์ให้หน่อยดิแล้วก็ฝากไอ้ฝากไอ้นี่เนี่ยเนี่ย
ไปถามเขากัน ไปถามเขาอ่าน ขอดูโทรศัพท์
เป็ดหนองประจักษ์นะครับอุดรธานีเอาไม่ใช่เนาะ <laughs> โอ้มีน้ำพุด้วย นะฮะ ก็ สมกับที่แบบร้อนนะแต่ก็เข้ามา เอาหมุนให้ดูอีกรอบนึง ผมไม่รู้ผมไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว เดี๋ยวแชร์ลงกลุ่มโสดสกลนครให้เวอร์แล้ว พูดแล้ว นี่ เนี่ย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  เนี่ยคอนเสิร์ตได้เลยนะเนี่ยเพื่อน เนี่ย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 มีลำโพง โสดสกลโสดอะไรเราไม่โสดแล้วหาพูดไอเนี่ย ผมไม่ได้โสดแล้วนวลหาพูด ขอแค่ สามสิบนาทีก็ได้ แล้วก็ตั้งใจอยากจะมาหาผู้ติดตามนี่แหละ เราก็อยากจะมาหาคุยไปด้วย อันนี้ไปด้วย เอ้ย อะไรนั่น ห้องสมุด Library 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 อ่ะ อ่ะ โอ้ พี่ผมร้อนมากเลยอ่ะ โอ้ย มากเลย บู๊ย เสียงดัง ตั้งกล้องก็เอียงอ่ะ มาเด้อ ถามอะไรก็ถามเด้อ ปวด เดี๋ยวมีสาวไม่ห้างมาสิพูดอะไร สาวไม่หอก สาวไม่ห้างอะไร เราอ่ะ สาวไม่หอก สาวไม่ห้างอะไร เขามีอันนี้แล้ว เขา เขาเป็นพ่อบ้าน กลัวเมีย รู้ป่ะ <laughs> โอ้ ไอ้ ไอ้นี่ให้หน่อยดิ ตอเลส ฝากอันนี้ผมหน่อย YouTube ผมหน่อยเนี่ย YouTube ผมน่ะ ไอผมแชร์อันนี้ให้น่ะ คิว อาร์ Code อ่ะ วิดีโอล่าสุดที่ผมลงใน ในไอเนี่ยนะ ใน ในช่อง TikTok ผมเนี่ย มันเป็นเพลงผมเลยนะ ส่วนใหญ่เราจะเอาเพลงผมลงอ่ะ เพลงที่ผมเขียนเองแล้วก็ใส่ทำนองเอง แต่ว่ายังไม่ได้ไปใส่ ยังไม่ได้ไป ไป ไปทำไปจูนให้มันไอเนี่ย ผมทำผ่านมือถือทำแล้วก็ทำงานไปด้วยทำในเวลาว่าง ขอบคุณนะครับ นนท์เสียนนท์น่ะ ต้องชาบูแล้ว ชาบูเสียนนท์แบบหมื่นหมื่นปีอ่ะ บ่ เอาอยู่บ่ ไปดูได้นะครับใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ผมนะ ส่วนใหญ่ผมจะเพลงผมลงอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ โอ้ยร้อน แต่ว่า ก็นั่นแหละ ก็มันร้อน เพลง Retrospect Retrospect <laughs> อะไรลองฟังดู จริงๆ อันนี้เพลงอันนี้อยู่ เพลง Retrospect Retrospect อะไร ไหนละที่เธอบอกเธอรักอยากฟังซ้ำฉันยังอยากจะถามเธอกับไกลอีกซ้ำรู้เธอกับไกลว่าซั่นไอ้กลับบ้านจริงๆบ่นี่กลับบ้านเฮาบ่ อุ้มยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย อุ้มอุ้มอยู่หรือเปล่า สวัสดีเด้อโอ้มีเสียนนท์มาถามเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินอีกแล้ว ค่าเวลาให้มันได้สัก ไอ้นี่ไงผมอยากจะ ว่าใครจะพูดกับเราหรือเปล่า You know what I say? Wise man says only fools rush in and I can't help falling in love ไม่ค่ะ เนี่ยเรายังใหม่อยู่ในวงการไลฟ์เนี่ย เก่งแต่ไลฟ์บ้าน่ะ โอ้ยอยากไปปั่นดิแต่ว่าชายเดี่ยวอ่ะปั่นไม่ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะปั่นอันนี้เนี่ยไอ้เรื่องเหลืองเนี่ย ที่อังกฤษไม่มีขอบคุณนะครับหัวใจอ่ะ พี่ฟุกคนหล่ออันดับสองแล้วกันใครอันดับหนึ่งใครใครพูดพูดเลยใคร จากใจคนหล่ออันดับหนึ่งพูดแล้ว ใครบอก เอาก็ได้เป็นโลดคนหล่อผมขอเป็นคนน่ารักก็พอแล้ว ฟุกน่ารักเนาะรู้จักปะ รูปหล่อเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ มันไม่ค่อยมีสาระนะช่วงนี้อ่ะเพราะว่าผมยังใหม่อยู่ แต่ผมมาไลฟ์ทำภารกิจของ TikTok อยู่ จริงๆเรามีอันนี้อยู่เรามี เราเราคิดว่าเราอยากจะนำเสนออะไรอยู่แต่ว่าขออุบไว้ก่อนตอนนี้ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายนี่ไปก่อน ช่วงเวลาเลวร้าย นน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 เห็นปะนน อะไรอยู่ข้างหลัง ขอเดินลัดนะ ขออนุญาตเดินลัดครับอันนี้ผมไลฟ์กี่นาทีแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อ๋ออ๋ออะไร อ๋ออะไรอ่ะ อ๋ออะไรอุ้มผมพูดเล่นกับเพื่อนผมอะชื่อนนท์น่ะ ตอเลสน่ะเขาชื่อตอเลส บอกไปว่ารู้จักนนท์พอกใหญ่ไหมพูดแล้ว พูดแล้ว รู้เรื่องค่ะรู้เรื่องอะไรอีก อันนี้ผมว่า เดินจนเหงื่อไหลละ ให้เปิดเพลงมา เฮ้ยเพลงเต้นไอเขาเต้นแอโรบิก ดื่มเอสไอดื่มบิ๊กโคล่าไหมครับ สมัยอาย เดี๋ยว สมัยนี้เนาะสมัยอายเนาะ ไอ้ฟุกบอกเพื่อแล้ว เนี่ยเนี่ยผม สมัยอายแล้วอะ โอ้ยถือจนปวดแขนแล้ว มันไม่ค่อยมีสาระนะครับพี่ ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนี่เพราะว่าผมได้เดินเดินถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็มองซ้ายมองขวาอยู่ว่าจะยังไง เพลงเพลงแอโรบิกอะไปใกล้ๆก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินเพลง เอ๊บเอ๊บ ผมจะมาขอเต้นกับเขาได้ปะ ไหนใครบอกว่าเพลงอาราบิก ไม่เห็นใครเต้นสักคนเลย อ๋อ นึกว่ามาคอนเสิร์ตไง นึกว่ามาคอนเสิร์ต แล้วก็เดินเต้นข้างหลังก็โอ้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  สมัยไอเตบอลโนหนึ่งเพื่อแล้ว ผมน่ะ <coughs> ดาวซันโวเตะฟุตบอลน่ะ จริงๆ ไอ ตอนแรกผมว่าจะไม่เตะบอลผมจำได้อยู่นนท์บอกว่าเฮ้ยฟุกมาขอร้องผมว่าให้ผมเตะเตะบอลหน่อยเพราะว่าทีมเราเนี่ย ขาดดาวซันโวไม่ได้แล้วก็ มันออสตาร์นะทีมเราเนาะ สุดท้าย อ้าเตะก็เตะแพ้ ของเราเนี่ยมีมีแต่ตัวเก่งเลยส่งลงไปอ่ะสุดท้ายแพ้เขาฟ้าอันนี้เหมือนผมอยู่อันนี้เลยอ่ะ อยู่ที่ไอ ออสเตรเลียเนี่ย บรรยากาศข้างหลังเนี่ยผมไม่รู้ผมคิดเองนะแต่ว่ามันเหมือนตอนที่อยู่ออสเตรเลีย
หนึ่ง สอง สาม สี่
เออ
หนึ่ง สอง
อ่าพี่ฮาซันเหรอเนี่ยผมอยู่แถวเนี่ยพี่
สอง สี
เป็นยังไงบ้างที่นั่นอ่ะพี่ฮาซันสวัสดีครับสบายดีเปล่า
่ และแปด
ที่นั่นน่ะยังคิดถึงผมไหม
ออกยาว เข้ายืด หายใจออกยาว
ที่นั่นยังคิดถึงผมไหมสบายดีเปล่า
เข้ายืดขึ้น ออกยาว
เพลงมันก็เร้าใจอะเนาะ
เข้ายืดขึ้น
เนี่ยแต่ว่าเนี่ยอันนี้จริงๆเนี่ยเหมือนเหมือนสวนสาธารณะอยู่ที่ต่างประเทศอ่ะมันจะโล่งๆแบบ
เท้า
ต่างประเทศไม่มีขยะเลยอ่ะ
ตัว
ไม่ได้ว่าบ้านเรามีขยะนะแต่ว่าเออต่างประเทศมันเขียว
สอง หก
พื้นที่มันมัน
และแปด
มันระเบียบดี
เข้าลึก สอง
ขอบคุณนะครับที่ส่งของขวัญให้ผมมา
ห้า และแปดค่ะ
เอาวะ เต้นสักแมตช์ไหมล่ะ
หนึ่ง
ขอบคุณนะครับพี่ซันพี่ซันสบายดีป่ะ ตอบหน่อยไหมว่าแล้ว อันนี้เต้นหมอลำนะครับ
สี่
ซ้อมไว้ซ้อมไว้เผื่อไอ้สงกรานต์ไง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดค่ะ เข้าลึกๆหายใจออกกดหน้าท้อง
อะ
สอง สี่ ห้าหก
วู้
และแปดค่ะ ยืดขึ้น ลงไปด้านข้างยืดลำตัวด้านข้าง
อันนี้มาก็ลุกสบายนะวันนี้น่ะอีกแล้วเนี่ยขาสั้น
สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดและแปดขากว้างย่อก้นลง
ผมได้เดินวนไปที่ไหนวะ
สอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดินไปทะลุไปข้างหน้าดีกว่าก่อนปิดไลฟ์เดี๋ยวไป สักการะหรือว่าไปไอ้นี่ก่อน
เอาลึกๆหายใจออกยาวผลักหน้าขาหัวไหล่ลงสอง สามสี่
สบายดีอยู่บ่พี่ซันน่ะขับรถอยู่เหรอตอนนี้พี่
ลึกๆออกยาว สอง สี่
ไปใช้ได้เสียนนท์น่ะ
หก
ว่ายหายแล้วบ่
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวคู่หลัง เก้า ออกเปลี่ยน Walk forward สามสี่ walk forward ไป
อันนี้ถึงหน้าฮานแล้วนะฮะ ถึงหน้าฮานแล้ว
สามสี่ step วิ่ง หนึ่ง สอง สาม walk forward
เต้นหน้าฮานครับ
three four five six
ซ้อมไหมสงกรานต์สงกรานต์
two three four five six สาม สามสี่วิ่ง squat ไป อีก สามสี่ อีก อีก
ดูดิ
step ไป
ไอ้ไซล่ะ หน้าฮานน่ะ
มาใกล้ๆกัน
เนี่ยผมจะเดินไปข้างข้างหน้าเนี่ย ไปตรง
squat step ไป squat step forward ไป
มีต่างชาติเต้นแอโรบิกด้วยอะครับ
V step
ดูดิ ป้า
double squat step ไป walk forward ข้างนี้ V ข้างนี้ squat step ไป
หลุดจากแอโรบิกไม่ได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปอันนี้เราก่อน ไซส์อภิสันไม่เห็นตอบเลย โอ้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามา ที่เข้ามาชมผมไลน์นะฮะ อันนี้ผมมาถึงข้างหน้าแล้ว อันนี้น่าจะเป็นไลฟ์ที่นาน นานที่สุดแล้วแหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไลฟ์ที่นาน เพราะว่า หนุ่มเพย์บอย โอ้ย หาป่วงพูดหลาย โอ้ย อาจารย์ หนุ่มเพย์บอกเพย์บอยอะไร ผมไม่ได้เป็นเพย์บอย ผมอะเพย์พัง ผมอะ player ครับ player อันนี้ อันนี้ผมมาถึงข้างหน้านี้แล้วเนี่ย ครับ นี่นะฮะ ผมได้อันนี้เลยนะเนี่ยตัดคือสองวิดีโอแน่ๆเลย แสงแดดก็แบบแบบเป็นไฮไลท์พอดีเลยอะ นี่นะครับ สวัสดี สวัสดีครับคุณวาสาธุ ผมอยู่กรุงเทพมาตั้งหลายปีไม่เคยมาที่นี่เลยเนี่ยตรงนี้นะ เปิดผมไว้เนี่ยเปิดแล้ว ขอบคุณหัวใจเด้อขอบคุณสำหรับหัวใจ ผู้บ่าวเก่าบ้านน้อง โอ้ยอะไรอีก หาพูด ว่ากอกผู้บ่าว ผมก็อยากถ่ายกับเขาอะ ทำยังไงดีวะ ได้ฮะ
Here, so move over a bit first. Uh, no, this way so I can come in. Yeah, yeah, there, there. Looks good. แบบนี้
ได้
ก็น่าจะลองนิดหน่อย
โอเค โอ้ย sorry โอเค three two one another one okay let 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 me check.
Yeah,
Yeah, good. Thank you.
No problem, anytime.
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
Where are you from?
Australia.
Australia.
Yeah, yeah.
Wow, I never been for Australia before. I I never been to um Australia before.
It's a good place.
Is Australia good?
Yes, yeah, yeah, yeah.
Between Australia
Hmm?
Australia between between Australia and Thai,
Uh,
uh I mean different.
uh, the different?
Yep.
Uh, Australia's probably better. I like Australia. Thai is very beautiful. Nice, uh, tall buildings. Yeah, yeah.
แต่ผมเป็นคนไทย
คนไทยว้าวเหมือนเหมือนคนต่างชาติอ๋อเป็นลูกครึ่งเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
Thank you. Nice meeting you.
นะฮะ เจอแบบ เอเนี่ย โอ้ย ฝรั่งโคกฝรั่งโคกไม่ก็เดินผ่านมาก็แบบเขาแบบให้ถ่ายรูปให้ไง ฝรั่งใจแดง ฝรั่งสายยังว่ามั่วพูดพูดมั่วอยู่เมื่อกี้เนี่ยพูดไม่ได้เถื่อนเนี่ย <laughs> อันนี้ผมมาเนี่ย เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาทำแบบไอ้ถ่ายถ่ายวิดีโอดีๆอยู่ อันนี้ผมมาในในลักษณะแบบว่าเดินไปคุยไปอะไรเนี่ย แต่ว่าได้ได้เดินมาแล้วก็ ก็ก็อยากจะ มาให้ถึง เพราะว่า ไม่มีโอกาสเลยฮะ ผมขับรถผ่านตลอดไอ้นี่อุ้มไปหรือยังเนี่ยไม่เห็นอุ้มแสดงอะไรเลยอ่ะคน เสียนวลรู้จักอุ้มป่ะ รู้จักเจอุ้มป่ะ อันนี้จะเดินกลับนู่นแหละ ที่จอดรถแล้วก็น่าจะปิดไลฟ์ อากาศร้อนแท้ อุ้มอยู่หรือเปล่า อ่า ใกล้จะได้ปิดไลฟ์แล้วแหละ ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณที่ ส่งใจมาให้ผมแล้วก็ติดตาม เอามาดู กดติดตามเขาหน่อยก็ได้เด้อ ก็จะดี เป็นกำลังใจไง ผมมี YouTube ไอเสียนนท์ไปแชร์ YouTube ผมเลยเด้อ เนี่ยจริงๆมีมีหน้าหน้าไบโอผมนะ หน้าโปรไฟล์หน้านี่ของผมอะใน TikTok เนี่ย ผมไอเนี่ยมันมีลิงก์ไปไปไป YouTube ผมอยู่ อะไรวะ ร้อน เฮ้ย
ชูสเต็ปขาคิว two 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 two
มันถึงเวลาต้องพอแล้วแหละ นะฮะ ผมว่าจะปิดไลฟ์แล้ว ผมจะปิดไลฟ์แล้วนะครับ เนี่ย อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยเด้อนนท์เด้อ ผมจะปิดไลฟ์แล้ว See you ขอบคุณครับทุกคน ว้าว ผมแบบว่าบอกว่าซิกแพคเขาอะนะ <laughs> ตั้งจะปิดไลฟ์ผมว่าซิกแพคเขาอะ กล้าม อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะไม่ได้ปิด เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะครับ เดี๋ยวถามขอ พูดแล้วจะซื้อเท่าไหร่ พูด พูดเลย เสนอราคามาแล้วกัน จะจบเท่าไหร่ เสนอราคามา ผมต้องฟังราคาก่อนนะ ราคาดีปิดดีล ไปกันได้ทั้งสองทาง โอเคเด้อไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุก viewer เลย ขอบคุณที่เข้ามาดูที่อุตส่าห์ดูผมโอ้ย ไม่มีสาระนะผมนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับผมทุกคนครับ สวัสดีครับ